สวัสดีครับ นักศึกษาหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้นะครับ ในระดับปริญญาตรีที่เรายังไม่มีรายได้ประจำครับ แล้วก็สามารถทำบัตรเครดิตได้ครับ เรามาดูกันครับว่าจะทำยังไง อย่างแรกที่เราต้องรู้นะครับ บัตรเครดิตสำหรับนักศึกษานะครับ ก็จะเหมือนบัตรเครดิตทั่วไปรูปร่าง เหมือนกันเลย แต่สิ่งที่แตกต่างกันนะครับ ก็คือบัตรเครดิตธรรมดา ต้องมีรายได้ประจำขั้นต่ำ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อเดือน แต่สำหรับนักศึกษานะครับ เพียงคุณมีเงินค้ำคุณก็สามารถทำได้แล้วครับ ซึ่งการค้ำนะครับ มันก็คือการที่เราเอาเงินเข้าไปฝากนะครับ โดยเงินตรงนั้นนะครับ ก็สามารถได้ดอกเบี้ยแบบการฝากธรรมดาเลยครับ แต่ตรงนั้นจะเป็นเงินค้ำของเรา และตรงนั้นนะครับ ก็คือเป็นตัวกำหนดวงเงินของเราครับ ว่าเราจะได้เท่าไหร่ ซึ่งวิธีนี้นะครับ ก็เหมือนกับการที่ฟรีแลนซ์เข้าไปทำบัตรเครดิตครับ โดยอย่างแรกนะครับ สิ่งที่เขากำหนดก็คือคุณต้องมีอายุขั้นต่ำ ยี่สิบ ปีบริบูรณ์ขึ้นไปครับ นักศึกษาหลายๆคนน่าจะอยากรู้นะครับ ว่าเราจะมีบัตรเครดิตไปทำไมนะครับ สิทธิประโยชน์มีอะไรบ้างนะครับ เช่นข้อแรกนะครับ เราไม่ต้องจ่ายเงินนะตอนนั้นตอนที่รูดก็ได้ครับ เราไปจ่ายช่วงปลายเดือนหรือตอนที่บัตรเครดิตของเรานะครับ ถูกตัดยอดครับ ที่สองนะครับ บัตรเครดิตมักมีโปรโมชั่นดีๆเสมอครับ เช่นถ้าเรารูดซื้อสินค้าสัก หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ก็จะมี cashback กลับมา สามร้อย ห้าร้อย นะครับ ตามแต่ละธนาคารที่กำหนดครับ อย่างที่สามก็คือเราสามารถผ่อนสินค้าได้ครับ เราจะซื้อ Apple Watch นะครับ เราไม่ต้องเอาเงินก้อนใหญ่ หมื่นสองหมื่น ไปจ่ายนะครับ แล้วค่อยๆจ่ายเดือนละพันสองพันก็ได้ครับ นี่คือข้อดีของบัตรเครดิตนะครับ และข้อที่สี่นะครับ มันก็เหมือนเงินสดหลักของเราครับ ซึ่งเราทำให้เราไม่จำเป็นต้องพกเงินสดทีละเยอะๆนะครับ เพื่อไปซื้อของ ซึ่งถือว่าเป็นความปลอดภัยด้วยครับ สำหรับคนที่ซื้อของออนไลน์บ่อยๆนะครับ อย่างตัวนี้บัตรกรุงศรีนะครับ ทุกวันศุกร์ก็จะมีส่วนลด หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทตอนเที่ยงครับ ซึ่งถ้าคุณจ่ายผ่านบัตรเดบิตธรรมดา หรือโอนเงินเข้าไปจ่าย ก็จะไม่มีโปรโมชั่นนี้ครับ ซึ่งทำให้เรา save ตังค์ในกระเป๋าขึ้นไปได้อีกพอสมควรเลย สิ่งสำคัญไปกว่านั้นนะครับ ก็คือเราสามารถสะสมแต้มครับ ซึ่งแต้มตรงนั้นนะครับ เราสามารถปรับเปลี่ยนนะครับ ไปเป็นอะไรก็ได้นะครับ เช่นของเล็กๆน้อยๆนะครับ อย่างที่บ้านผมก็ชอบแลก เช่นหม้อหุงข้าวครับ หรือว่าถ้าคนที่เก็บได้เยอะๆนะครับ ก็สามารถไปแลกตั๋วเครื่องบินได้ และที่สำคัญที่สุดนะครับ มันเป็นการสร้างประวัติทางการเงินที่ดีครับ ในอนาคตทำให้บัตรเครดิตนะครับ เมื่อเขาดู statement เรานะครับ ดูการจ่ายเงินของเรา มันได้ช่วยเพิ่มเครดิตให้เรานะครับ ในการทำบัตรเครดิตที่ใช้เงินเดือนเป็นหลักฐานครับ มันจะช่วยอนุมัติได้เร็วขึ้นและก็ง่ายขึ้นครับ นักศึกษาหลายคนนะครับ คงอยากได้บัตรเครดิตกันแล้ว ทีนี้นะครับ ผมขอแนะนำบัตรเครดิตนะครับ สำหรับที่นักศึกษาสามารถไปทำได้ครับ ตัวแรกก็คงหนีไม่พ้นบัตรกรุงศรีครับ ซึ่งบัตรกรุงศรีนะครับ จะมีขั้นต่ำนะครับ ในการค้ำนะครับ คือ หนึ่งหมื่น บาท แล้วก็ได้วงเงิน เก้าสิบถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ตามโปรโมชั่นแต่ละช่วงนั้นนะครับ ซึ่งสามารถ ค้ำไปได้สูงสุดถึง สี่ถึงห้าหมื่น บาทเลยทีเดียว ใบที่สองนะครับก็จะเป็น เอส ซี บี นะครับ ซึ่งจะสตาร์ทการค้ำนะครับที่ หนึ่งหมื่น บาทเหมือนกัน และอันสุดท้ายที่ผมอยากแนะนำนะครับ ก็คือของกสิกรไทยครับ ซึ่งจะใช้เงินค้ำนะครับขั้นต่ำ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ทั้งนี้นะครับเราก็มีข้อควรรู้นะครับสำหรับคนที่ใช้บัตรเครดิตนะครับ ก็คืออย่างอย่างแรกนะครับก็คือวันตัดยอดนะครับ กับวันจ่ายตังค์ ซึ่งสองวันนี้ครับจะห่างกันประมาณ สิบห้า วันนะครับ ซึ่งเราก็ต้องดูดีๆครับ โดยการเอาเงินนะครับไปจ่ายก่อนวันครบกำหนดชำระนะครับ ซึ่งเงินที่ชำระนะครับ จะไม่ใช่เงินที่เราค้ำประกันไว้ครับ จะเป็นคนละส่วนกัน สุดท้ายนะครับ อย่าลืมว่าเราก็ควรบริหารการเงินให้ดีด้วยครับ เพราะว่าถ้าเราไม่มีเงินไปจ่ายนะครับ มันก็เป็นการ ทำเครดิตไม่ดีให้ตัวเองเช่นกันครับ ใครมีคำถามอะไรนะครับ สามารถสอบถามได้ใต้คอมเมนต์นี่เลยครับ หรือใครอยากมีความรู้เพิ่มเติมนะครับ เกี่ยวกับบัตรเครดิตนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์เพิ่มเติมได้ เพื่อให้เรานำไปทำคลิปใหม่นะครับ จะได้เป็นความรู้แก่ทุกคนครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ อย่าลืมติดตามตอนต่อไปครับ สวัสดีครับ